วันนี้นะคะเราเอาบอนสีธาตุบางแก้วมาให้ชมกันนะคะสำหรับบอนสีธาตุบางแก้วเนี่ยเขาจะเป็นบอนใบไทยนะคะ เป็นบอนใบไทยรูปหัวใจค่ะ ใบเขานะคะ พื้นใบเขาจะสีเขียวนะคะ ใบใหญ่มากมายเลยนะคะ โดยลักษณะเด่นๆของ บอนสีธาตุบางแก้วนะคะเขาก็คือจะมีเม็ดสีแดงๆแล้วก็ชมพูขาวกระจายทั่วใบเลยละค่ะเขาลักษณะเขาจะเหมือนพระธาตุนะคะ แล้วก็จะทิ้งใบยากมากเลยนะคะ แล้วเขาก็จะแตกเป็นพุ่มสวยแข็งแรงมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่มีนะคะ รีบไปจับจองค่ะ ช่วงนี้นะคะ ต้นเล็กๆนะคะ 300-400 บาทก็ได้แล้วละค่ะสำหรับเมื่อก่อนนะคะ ราคาเป็นแสนเลยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็มีบอนสีจำหน่ายหลายๆ ชนิดเลยละค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถโทรไปหาน้องแป้งกับน้องมัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0979200353 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้บอนสีราคาสวยมากๆเลยละค่ะ